ช้างครับช้าง ช้างของแท้ของจริงเลยนะคะ อันนี้ช้างนะคะ ช้างค่ะ ช้าง ช้างสวยงามนะคะ ที่บ้านสวนนะคะ ช้างที่บ้านสวนนะคะ มาดูช้างนะคะ ช้างที่บ้านสวนนะคะ
ไม่ให้รดเลย ไม่ให้รดต้นมันไม้ดอก
ไม่มีที่วางเลยไม่ ป้าโอ้ยยุงเยอะจัง จับช่วยหน่อย
เอาไปนี่เลยแล้ว
วางตั้งยังไงวาง ยุงเยอะยุงค่ะ
เอาไปนี่เลย
เออ วางเลย
แต่ว่ายุงเยอะ
ช้างนะคะ ที่ใบช้างหน่อย
ไม่ถนัดเลย <laughs>
ช้าง
ช้างกระหรือเปล่า
ช้างกระ
ช้างกระ อ๋อ กล้วยไม้ มาดูชมธรรมชาติเนาะ เราก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ไปในตัวนะคะ
อันนี้เรา มันมีเองในธรรมชาติบ้านเราเลยนะ
มีในบ้านเรานี่แหละ
เราก็เอามาปลูกในสวนเราแบบนี้นะ
แวะมาดูมาชมนะคะ บ้านสวนนี้มีหมดทุกอย่าง กล้วยไม้ก็เป็นตามธรรมชาติของเราเนาะ เราก็ดูแลนะคะ ดูแลสวยงามนะคะ
มันมีบางต้นที่เขาเอามาขายเราก็ซื้อมาอยู่
ก็มีนะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีในสวนเรานี่เองนะคะ
ในสวนเยอะแยะนะคะ เราก็เลยเอามาปลูกแล้วก็ดูแล รดน้ำนะคะ
ถือ
รดน้ำดูแลนะคะ รดน้ำดูแลนะคะ ขอบคุณมากนะคะ 30 ล้านดวงใจที่มาเข้าชมนะคะ บรรยากาศบ้านสวนนี้ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นช้างกระเนาะ แบบว่าแถวเราก็มีเยอะนะคะ ก็เป็นอะไรที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะ เราก็มาดูแล ก็มารดทุกวันนะคะ มารดทุกวันนะคะ มารดเพื่อให้ความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าอากาศฝนเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ฝนไม่ค่อยตกเนาะ อากาศเย็นๆนะคะ อากาศเย็นๆไม่มีฝนนะคะ เราก็จะต้องมารดนะคะ ก็สวัสดีนะคะ Enjoy Family สวัสดีค่ะ สามสาวก็ถือโอกาสมาไลฟ์อีกนะคะ ตอนนี้มาชมกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ สวยงามนะคะ สวยงามธรรมชาติของบ้านเรานะคะ สวัสดี ยายติ๋วสตอรี่ ยายหอมหวานนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจติดตามให้ทุกครั้งนะคะ ขอบคุณ 65 ล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ก็ มีความสุขเนาะที่เราได้ชมธรรมชาติก็ทำให้เรารู้สึกว่าอากาศมันสดชื่นนะคะ สดชื่น ทำให้เรานี้ มีออกซิเจนเยอะนะคะมันก็หลีกเลี่ยงพวกฝุ่น ค่าฝุ่นมันก็ไม่สูงเพราะว่าต้นไม้ที่บ้านสวนเราเยอะนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ
ให้ดูช้างตัวจริง <chuckles>
ช้างตัวจริง <laughs> อันนี้ก็ไม่ค่อยถนัด ชื่อเท่าไหร่นะคะมีก็เอามาปลูกดูแลนะคะ อยู่ที่บ้านสวนของเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะกับ96ล้าน นะคะ ที่เกิดมาให้กำลังใจมาดูนะคะแวะมานิดมาหน่อยก็แวะมาชมมาให้กำลังใจนะคะ มีความสุขร่วมกันดูธรรมชาติก็ทำให้เราจิตใจ แจ่มใสเนาะพอดีเห็นต้นไม้ต้นอะไรนี่ก็ทำให้เรา
ใครเครียดใครเครียด <chuckles>
คลายเครียดนะคะมีความสุขนะคะ
ดูดอกไม้ใครเครียด
ดูดอกไม้คลายเครียด สวยงามนะคะสวยงามเอาดูเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะคะ สวยมากเลยค่ะ
อันนี้มันจะเป็นพวงมันจะยาวมากเลยนะ อันนี้มันจะเป็นแค่สี่เราไม่ค่อยได้ดูแลส่วนใหญ่คุณยายจะชอบเนาะ
ค่ะ
ก็มาปลูกเองตามธรรมชาติ
ค่ะ
มันมีต้นเดียวมันก็ออกไปเยอะแยะมันขึ้นข้างบนก็ออกแล้วตอนนี้เป็นฤดูกาลของช้างกะออกนะคะตอนนี้
ขอบคุณมากนะคะ126ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ค่ะดอกไม้ที่บ้านสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ
ขอบคุณ Enjoy นะคะ ธรรมชาติต้นไม้มีอะไรเราก็เอามา ปลูกนะคะมันจะเป็น กล้วยไม้ป่าของเราเองในป่าก็มีนะคะเราก็ไปเอามาเอาจากป่าที่โน่นมาปลูกตรงนี้ในสวนบ้านเรานะคะ
เพราะถ้าปล่อยไว้บางทีเนาะไฟ อาจจะมี
บางที คนเอามาไปขายก็มีนะเพราะว่ามันเป็นดอกไม้ที่แบบ คนเขาชอบเนาะ
ค่ะมันสวยไหม
มันสวย
มันสวยมากเลยอยากให้ดูใกล้ๆเลยนะคะอันนี้ของจริงนะคะไม่ใช่ดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ
ที่ผ่านมาเคยเห็นก็จะเห็นว่าเราเวลาเราไลฟ์เราจะเอาดอกไม้ที่บ้านไลฟ์เนาะ
สวยงามมาก อันนั้นก็
เป็นที่ทำ
นะดอกไม้ที่ทำอันนี้ดอกไม้นี่ธรรมชาตินะคะเหมือนกันเลย
เป็นดอกไม้ จากดิน อันนี้จากธรรมชาติเลยแบบดูแล้วมันจะเหมือนกันเลยที่ดอกไม้จากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ
<laughs> สวยงามสวยงาม
สวยงามสวยงามมากค่ะ ขอบคุณคุณเอนจอยด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ116ล้านดวงใจนะคะที่มาแวะมาชมนะคะนิดๆหน่อยก็มาให้กำลังใจกันนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สวยมากเลยนะคะ
มุมนี้เนี่ยก็จะมีกล้วยไม้เนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะเยอะอยู่นะช้างเราจะเยอะอยู่
กล้วยไม้ ช้างเยอะ
ตรงจุดนี้แล้วก็อีกฝั่งด้านโน้น นะคะ
ให้ดูตรง
ก็คือปลูกแบบว่ามีต้นไม้ตัวไหนแล้วก็คุณยายเขาก็จะเอามา อะไรนะมามัดใส่เนาะมัดใส่แล้วก็มันก็ออกดอกออกเองธรรมชาติแล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะปล่อยเองไปตามธรรมชาติเลย
น่าจะสวยมากนะคะอันนี้ดอกกล้วยไม้เขาเรียกว่าช้างกระเนาะ สวยงามนะคะอันนี้สวยแต่ข้างล่างนี้จะเป็น หญ้าที่เราปลูกให้วัวเนาะ ปลูกธรรมชาติปลูกทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าเราดูแลแบบเป็นบ้านสวนมีวัว
อันนั้นมันปิดใช่ไหมเนี่ยหรือเปิด
ท่านพูดเลยเดี๋ยวจะ
ไปดูหน่อย
ดูนะคะอยากให้โอ้แสงอาทิตย์มาด้วยเนาะสวยเลยนี่
โอ้ย
มุมนี้สวยเลยแสงอาทิตย์
ลื มมือถือเครื่องนั้นยังไปดูน้ำให้หน่อยไปดูน้ำให้หน่อย
ดูน้ำก่อนนะคะ
ตอนนี้เรากำลังรดต้นไม้อยู่รดนะดูให้หน่อยดูให้หน่อย ขอบคุณนะคะ แสงอาทิตย์ล่ำไรเนาะ แล้วก็ดูช้างกะของเราอันนี้เป็นดอก อันนี้ไม่ค่อยช่อนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ บางคนก็อ๋อสวยนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าว่าเราดูแลดีมันจะออกเป็น ความยาวมันจะยาวมากนะคะดอกก็จะสวยนะคะ ออกดอกมา มันส่วนมากมันจะมีแมลงพวกนี้เข้ามากัดกินดอกด้วย นะคะ อันนี้ก็ช้างกะนะคะ ที่บ้านจะมีช้างกะเยอะ แต่ก่อนมันป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ทีนี้เขาตัดไม้ตัดป่าแล้วเราก็เห็นกล้วยไม้แล้วก็มากลัวมันสูญพันธุ์ไปเราก็มาปลูกที่บ้าน เพราะว่าบางทีแล้วเขาปล่อยไว้บางทีเขาก็เอามาขายกันนะคะเป็น ต้นกล้วยไม้ป่านะคะ บางต้นเราก็ซื้อมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นออกมาจากสวนไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันมีเยอะ มันเหลือจากที่ว่ามันอะไรนะมันดูแลไม่ดีมันก็ตายไปก็มีนะคะ ต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้ลำต้นข้างบนก็มีนะคะช้างหนึ่งตัวนะคะช้าง ตรงคาคบไม้นะคะช้างจะให้ดูนะคะ อันนี้มันก็ขึ้นไปอะไรของกินมันก็ออกของมันเองนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราปลูกนะคะ จะขึ้นไปของมันเองเนาะ ให้ดูดอกมันเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ช้างเนาะ วันนี้เราให้ชมช้างนะคะ ตอนนี้ก็ ตรงจุดนี้ก็จะออกดอกแล้วยังมีอีกตรงจุดหนึ่งนะคะมีอยู่ 3-4 ต้นนะคะยังเป็นดอกแบบนี้อยู่นะคะดอกตูมแบบนี้อยู่ อันนี้ก็จุดนี้ก็จะมีอยู่4ช่อเนาะสี่ช่อนะคะ สวยงามนะคะ มันก็เป็นมุมที่ว่าเรามาตอนเย็นเราก็เดินเลาะสวน ก็มีความสุขไปนะคะ ดอกไม้มันก็สวยงามนะคะ ขอบคุณ Enjoy นะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะป้าเจ๋วก็ทักคุณ Enjoy Family นะคะ แล้วก็สวัสดียายติ๋วด้วยยายหอมหวานด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะ วันนี้เราก็ให้ดูช้างนะคะ อันนี้ของจริงเลยนะคะ ช้างของจริงเลยนะคะ เป็นกล้วยไม้นะคะ ที่ เป็นกล้วยไม้ธรรมชาติ แต่ว่าเขาก็เอาไปเลี้ยงไปปลูกเหมือนกันนะ เพราะว่าแต่นี่เป็นของที่เกิดจากเองตามธรรมชาตินะคะ ตรงนี้เริ่มอากาศเริ่มมืดค่ำแล้วก็จะยุงมันจะเยอะ เดี๋ยวจะให้ตรงดูตรงมุมนี้ พระอาทิตย์ล่ำไรจะสวยนะคะ ตรงนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ มุมนี้สวย มุมเดิมนี่แหละก็สวยเหมือนกันนะคะ โอ้คุณเอนจอยบอกว่าสวัสดีครับป้าแจ๋วนะคะ คุณเอนจอยยังอยู่กับเราอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ใครที่เข้ามาก็ทักเลยนะคะ ทักกับสามสาวด้วย นะคะ อีกสาวหนึ่งก็ไป รดน้ำต้นไม้แล้วนะคะ อีกสาวหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็โชว์ช้างนะคะ ให้ดูช้างกันนะคะ กล้วยไม้เราปลูกเองให้มันเกิดเองตามธรรมชาติเราไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะคะ ช่วงนี้ก็ปล่อยมาเองไปตามธรรมชาติไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็คือปล่อยเองไปตามธรรมชาติของกล้วยไม้เลยนะคะ ไม่ได้ดูแลนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ก็ตอนนี้ คุณ Enjoy Family นะคะ ขอบคุณนะคะ ทักมานะคะ ตอนนี้ คุณ Enjoy ทักป้าแจ๋วนะคะ ป้าแจ๋วก็ส่งสติกเกอร์รัวๆมาให้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มี19 ล้านดวงใจนะคะ มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ยุงโอ้อันรดน้ำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ไม่อยากให้ใกล้เท่าไหร่ ขอบคุณนะคะ สติกเกอร์จาก Enjoy Family นะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมไหม เปลี่ยนมุมดูไหม ดูอีกจุดหนึ่งไหม ดูอีกจุดหนึ่งว่ามันสวยแต่ว่ามันจะเป็นแบบ
จุดนี้นะจุดนี้ก่อน
มันยังเป็นดอกเล็กๆอยู่ ตรงมุมนี้แหละสวยแล้ว สวยแล้ว ตรงมุมนี้สวยแล้ว นะคะ ก็ให้ดูช้างนะคะ กล้วยไม้เรามีเยอะนะคะ จะให้ดูข้างๆกันนี่แหละ อันนี้จะเป็น พันสายนะคะ
ช้างน้ำ
สายน้ำผึ้ง
ช้างน้ำบอก
สายน้ำผึ้งแล้วก็ช้างน้าวนะคะ สายน้ำผึ้งจะเยอะ สายน้ำผึ้ง แล้วก็ปล่อยให้มันเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ อันนี้จะ โอ้ย น้ำกระเด็นใส่ จะเป็นพวกช้างทั้งหมด อาจจะเป็นพวกสายทั้งหมดนะคะ สายนะคะ
เป็นสายเนาะ
เป็นพวกพันสาย สายน้ำผึ้งก็ออกสวยนะคะ มีสายลองแรงด้วย นะคะ สายลองแรงนะคะ นานๆทีจำชื่อไม่ได้ <laughs> วันนี้โอกาสดีรดน้ำหน่อย <laughs> รดน้ำหน่อยนะคะรดน้ำก่อน เอาขออนุญาตออกจากมุมนี้นะคะ
มีต้นมะกรูดเยอะนะพวกเราก็ต้นมะกรูดเยอะ
อันนี้จะให้ดูต้นนะคะ ต้นอะไรนะ ความตายหงายเป็นโอ้ดอกมันนะคะ ดอกเห็นไหมเคยเห็นไหมคะ อันนี้เราก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ โอ้ดอกมันเอาปลูกไว้ตั้งนานก็ไม่รู้มันมีดอกแบบนี้ มันบานหรือเปล่าไม่รู้โอ้สวยนะคะ
บานสวยมากเป็นสีชมพู
บานสวยเลยนะคะเออสวยสวย อันนี้ต้นดอกความตายหงายเป็นนะคะ มีเยอะเหมือนกัน เขาเรียกว่าดอกอะไรเนาะจำชื่อไม่ได้ พูดถูกไหมนี่ สวยเหมือนกันนะคะ สวยมากที่สวนปลูกนะคะ มีทุกอย่าง <laughs> มีอะไรเล็กละน้อย ใครบอกว่ามีอะไรเราก็มีเหมือนกัน ปลูกไว้ชมเนาะชม ไว้ในสวนนะคะ ชมสวนนะคะ ก็สวยๆงามๆนะคะ ตอนนี้ป้าเจียวก็ส่งสติกเกอร์มาให้นะคะ ยายติ๋วก็ส่งสติกเกอร์มาให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ส่งมาให้ดูนะคะ ให้ดูดอกนะคะ ดูดอกไม้ วันนี้เข้าสวนแบบ ดูแบบจุใจเลยนะคะ ดูแบบจุใจ สวยๆเลยนะคะ <laughs> วงเล็บยุงก็จะเยอะด้วยตอนนี้ เพราะว่าเป็นเวลายุงอีก5 โมงเวลายุง นะคะดอกไม้นะคะ สวยสวย เดี๋ยวจะเดินไปอีกมุมหนึ่งก่อน อันนี้ก็สวยนะคะ จะมาดูให้ดูกล้วยไม้ก่อน อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ จะเป็นกลุ่มพันธุ์สิงโตนะคะ จะจำไม่ได้ มันสิงโตอะไรวะ เป็นสิงโตนะคะ พันธุ์ตัวนี้ จำไม่ได้ ค่ะ นี่ก็จะเป็น โฮย่านะคะโฮย่า โฮย่าพันธุ์ไหนไม่รู้เหมือนกันโฮย่า ใบรูปหัวใจนะคะโฮย่า เยอะ ที่สวนนี่เยอะมากนะคะ แล้วก็พวกอันนี้ก็มานี่ อันนี้เรา ไปสวนเขาตัดตรงสวนเขาก็ จะมีต้นกล้วยไม้เราก็เสียดายเอามาปลูกนะคะ มาปลูก อันนี้จะเป็นต้นโมกนะคะ ตัวนี้ต้นโมก น่าจะเป็นโมกตัวนี้ ใช่ไหมโมก นะคะ แล้วก็มีสายอะไรหลายอย่างจำชื่อไม่ได้แล้ว นี่ก็โฮย่านะคะ ต้นไม้ต้นเดียวเรา ปลูกไปทั่วตั้งนานนะคะ เอามาแล้วก็เอาใส่ต้นไม้ไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาย อะไรนะ
สายลมแรง
ไม่สาย อะไร กระล่อนอะไรนะ
สายลมแรง
ไม่ใช่สายลงแรงสายลงแรงจะเป็นพวกนั้น สายน้ำผึ้งสายลงแรง อันนี้จะเป็นพวกกลุ่ม โอ้ยกะเลกะล่อนกะเลกะล่อนอะไรสักอย่างนี่แหละกะเลกะล่อนนี่แหละตัวนี้นะ ดอกสีน้ำตาลนะคะกะเลกะล่อน อันนี้จะให้ดูกล้วยไม้นะคะ เป็นจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ มันมีเองเกิดเองตามธรรมชาติเราเห็นเราก็เอาจากสวนมารวมกันไว้ เพราะบางทีคนเข้ามาเขาก็เอาไป ขายก็มีนะคะ เราก็ไม่ว่าอะไรกันเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสวนหนึ่งนะคะ ไม่อีกสวนดูอีกต้นหนึ่งนะคะ พาเดินไปก่อน ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นช้างเหมือนกัน ดูช้างนะคะ ดูช้าง ช้างเยอะนะคะ ตัวนี้ช้างนะคะ ยังไม่ออกดอก แต่ข้างบนก็มีดอกออกแล้วนะคะ แทงช่อดอกแล้วนะคะแทงช่อดอกแล้ว ข้างล่างก็มีดอกนะคะ ช่อดอก รอให้มันออกดอกเยอะๆนะคะ จะเห็นสวยงามเลยนะคะ ดอกนะคะ ดอก อันนี้ก็ดอก นี่ก็ดอก อันนี้ก็กล้วยไม้ อันนี้จำชื่อไม่ได้ อันนี้นะจะออกดอกช้ามากตัวนี้นะ โอ้ยจำชื่อไม่ได้แล้ว ช้างเหมือนกันนะคะ
อายาเล่
ไอเรสไม่ใช่ไอเรสตัวนี้ไอเรสอยู่โน่น อันนี้จะเป็นช้าง
ช้างน้าว
กล้วยไม้จะเยอะ <laughs> กล้วยไม้เยอะนะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่ม อายาเลสแล้วก็อะไรนะดอกสีชมพูนะอีกอันนึงนะ อะไรจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปหามาให้ดูพูดให้ดู แต่ตอนนี้มันไม่มีดอกเนาะ เราให้ชมกล้วยไม้ที่สวนบ้านสวนดีกว่านะคะ ตอนนี้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่มาให้กำลังใจนะคะ กล้วยไม้นะคะ ให้ชมกล้วยไม้ วันนี้เราพาชมกล้วยไม้บ้านสวนนะคะ บ้านสวนของเราเองนะคะสวนของสามสาวนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณ ป้าแจ๋วนะคะ ขอบคุณยายติ๋วขอบคุณเอนจอยนะคะ ขอบคุณ Enjoy Family นะคะ ที่มาให้กำลังใจเรานะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ จบไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นกำลังใจให้เรา ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอจบไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะ